สวัสดีครับผมอั๋นโรงโป๊ะนะครับเช้านี้นะครับได้ซื้อพระสององค์นะครับองค์แรกจะเป็นพระบูชาหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับลูกค้าท่านนี้ส่งรูปภาพมาให้ดูเบื้องต้นดูแล้วน่าสนใจครับเลยคุยราคากันแล้วให้ลูกค้าส่งแก๊ปมาครับให้แก๊ปมาส่งผมถึงมือนะครับพระถึงมือผมผมโอนเงินให้ทันทีครับผมส่วนชิ้นที่สองนะครับชิ้นที่สองอันนี้จะมาจากอ่อนนุชนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้มามาจากไหนเนี่ย
อ่อนนุชครับพี่
อ่อนนุชเลยใช่ไหม โอเคครับ ชิ้นที่สองนี้จะเป็นเหรียญนางกวักนะครับหรือว่าเหรียญโภคทรัพย์หลวงปู่หมุนนะครับจากรูปที่ส่งมาเป็นพระแท้ครับพระแท้ดูง่ายแต่ทีนี้เราต้องดูองค์จริงว่าตรงตามในรูปที่ส่งมาหรือเปล่าครับ ตรงตามในรูปครับพระตรงตามในรูปที่ส่งมาตรงตามในรูปแบบนี้โอนเงินให้ทันทีนะครับท่านใดนะครับที่มีพระเครื่องพระบูชาต้องการจะปล่อยให้ผมแบบนี้ผมยินดีนะครับขอบคุณมากครับ